สบายดีป้าลุงพอๆกับสองน้องมิตรป้าลุงเอ้ย บ่ลุงป้าลุง เสิร์ฟอาหารป้าลุงเอ้ย
มึงเจ้าจะกินอยู่เทิงบ่ ไม่เด้
กินอยู่เทิงก็ได้อยู่ลุ่มก็ได้ อือหือ ตำบักหุ่งป้าลุงเอ้ยตำบักหุ่งลาบปลาน้องมิตรอัน
แม่น ตำหูลาปลาเอ้า
ข้าวคั่วกับพ่อตาอันน่ะป้าลุงกับแม่ตา <coughs> พากันลาบปลาสู่คนงานกินป้าลุงเอ้ย
แม่น
คนงานเขาก็นั่งถ่าอยู่ลุ่มพุ่นแหละป้าลุง
แม่แบ่งว่าให้น้องนี่เพิ่นสิกินอยู่เทิงเหมือนกันน้องนี่
เอา อือหือพุ่นน่ะ
มันอยากบ่เบิดกันเหมือนกัน อืมจำหูเสะ
ตำหุ่งแซ่บว่าซั่นลาบปลาเขาก็ยังหลายเติบป้าลุงเอ้ยพุ่นน่ะ
แม่น
อือหือยัง จนสิครึ่งกระซ้ำป้าลุงเอ้ยปลาแปดโล
บ่ได้ปิ้งมันไม่ใหญ่นะสั้น
โลละเจ็ดสิบกว่าบาทป้าลุงเอ้ย
ปิ้งไว้ใส่จะปิ้งไปนั่น
น้องมิวเสิร์ฟ แน่นอนแหละน้องมิวเนี่ยเจ้าของหน้านี่ เอาหนักๆเลยป้าลุงเอ้ย
สวัสดีปะลุง เจ้าของมา
แม่น
นักไรอย่าเป็นวิน
ว่า
ยัน
เสิร์ฟเป็นคนงานหนักๆเลย
ยันหน้ามาแล้วอย่าเป็นวินก่อน
อื้อหือ
ใช้เข่าให้ได้ลงเอาลงแล้วยัง
เขา ย่างเขา
เดี๋ยวเอาลงไปก่อนนะ
ไป
แม่หนึ่งใหม่เอาเข่ากัน เข่าก็หนึ่งอีกมาลูกเอ้ย
อืมพอตาแบ่งกัน
ย่านคน
แจ่วแล้วป้าลุงเอ้ย
นี่
ซ่อนซ่อนบ่วงซ่อน
นะนี่บวงมันนี่ก็ลายอยู่ลูก
เป็นน่ะ
นี่นี่นี่
อือหือ
แม่นของกู
ไปเบิ่งทีมงานเกี่ยวข้าวอยู่ลุ่มป้าลุงเอ้ย จักจักคน ได้ยินแต่ว่าสิบกว่าคนป้าลุง
แม่
อือหือ
สิบสี่แรงงาน
สิบสี่บ่ สิบสี่คนป้าลุงเอ้ย
สี่แรงงานกับไอ้หนับน้องมีดกับน้องผิด อ่ะ
ปอต้ากระนับน้องมิดน้ำแล้วปอต้าเพราะว่า
น้องมีดเป็นคนงาน
น้องมีการ แม่เป็นคนงานป้าลุงเอ้ยหาเงินซื้อบัตรเติมเงินแล้ว
พอบ่
อืมคนงานกินข้าวแล้วป้าลุงเอ้ย เอ้าบอต้า
สบายดีพี่น้อง
บอต้ามา บอต้ามาสำรวจว่าซั่น
เขากินเขา
บ่แม่นตำรวจ
นั่นบ่
กำลังกินข้าวกินข้าวนะ
กำลังจะเข้ากินข้าวนำ อันเบิ่งในเด้ออาหารน่ะเด้ออาหารการกินน่ะเบิ่งในเด้อ
เบิดแล้วก็ยา
<laughs> ว้า เบิดแล้วก็มาอันเสิร์ฟใหม่
อืม
อ่าบ่ได้ยาบ่ได้
ว่าจะกินหยังมันเบิด
ไม่ค่ะ
แข้งเราใจหน่อยนี่
มา
มาเด้อมาเด้อผู้เจ้าหาให้แต่หมูกิน
กินข้าวกันเด้อป้าลุงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
มาในแม่มากินน้ำกันในข้าวน้ำกัน
คุณตาคุณยายแล้วก็พ่อหมูนำเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แต่ก็บอกเลยแม่นี่คือ
กิน
อือ
หยัง
ข้าวเด้อ
หือ กินข้าว
ตามมาคี
โอ้ยพูดแต่กินกับกินเลย
ลาบปลา ตำหมักหุ่ง
อืมแน่
ก็มากินกันมาเจ้า
ข้าวปุ้นอยู่ป้าลุงเอ้ย
เอาเอาเอา
เจ้าหิวกันแบบนี้
<laughs> กินน้ำเยอะกินน้ำเยอะ
จะพูดเจียวจะบอกกัน
คนงานจักคนก่อนไหม
เป็นเงิน
เลยพี่น้องเอ้ยที่เขา
เนี่ยเจ้าดอกเรื่องสด
เท่าไหร่
อืมชาอิน
เขาบอกสิบสามกับสิบสี่นะเนาะ
เดือดจนหาย
สิบสามสิบสี่เพิ่นน่ะ
สามหก
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสี่ทั้งปาตุนกับ
เปิดมาทอง
สิบสี่คนพี่น้อยสิบสี่คน
สี่คน
แต่มันที่เขาเพื่อนเอาเรามากินเพื่อนเนาะ
งานกะ
เออจะไปกิน
เอา ผมมากินอยู่เฮือนนะก็มีปะนี่
ห้ามบอกก็
อะไรตอนนี้นะตอนแจ้งใจเนาะ
เอาตัวเก่งใจ
ห้ามบอกเธอด้วยค่ะ
บ่เสิร์ชจ้ะบ่ บ่ได้นะบ่เสิร์ชนะ
โอ้ยแล้วบอกกินแล้ว
ยังให้บ่เสิร์ชมานั่งใกล้บ่ซะอิน
บอกแล้ว
ห่วยคือคือถามหาฉันดอกว่า
เกี่ยวข่าวบ่เห็นแล้วเนาะ
ว้าเด้อแม่นแนมหาแต่บ่เสิร์ชบ่จัก
แต่เห็ดกันยังเห็ดน้ำกันบ่
อะก่อย
ยังกินปฏิบัติมาเนาะ
เอ้า
โอ้บ่เสิร์ชก็นั่งอยู่ทั้งนั้น
ไม่มาแก
โม่คือได้แต่ไหนอยู่
ไอ้ตัว
ไปหาว่าลงเกี่ยวกันยังลงเกี่ยวกัน
แม่มักโม่เบิดแล้ว
คือว่ายังอยู่ทางเฮือน
มักโม่เบิดแล้ว
มาจากมาในสมมติลูกเป็นบาเลย
เราไปตรงแต่นะเฮือน
อ้าว
เอาภาษาผัดอายละบาดนี้ <laughs> ภาษาสองคนไปเลย ภาษาผัดอายกินข้าวบ่อิ่มแล้วบาดนี้ ส่องไปใช้มื้อนี้
ยัง
อยู่เฮือนมันคือบ่มาเนาะ
เลี้ยงเด็ก
บ่
ไปเฮิงจอดอ๋อ
เกี่ยวข้าวเจ้าของ กินให้อิ่มได้ผู้สาวเอ้ย
อย่าไปหลักอายได้บอก
บ่อิ่มนะผู้สาว
แม่นจะไปได้อายนะตะอายกินข้าวบ่อิ่มได้หลักอายนี่
อ้าวอ้าผู้บ่าวเบิ่งนะ
ฮ่า สะอินก็ปิ้นหลังใส่ผู้บ่าวสะอินผัดโอ้ย
บ่ได้ผู้บ่าวได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาจิ้มมาลูก
นี่
ดูผัก
เอามาทางนี้นะแม่ จักหมาก
หางหนึ่ง
ยังยังจักหมาก
เปิดแล้ว
เบิดเลย <laughs>
อ่าพวกมาน้ำลังบ่ได้กินจ้ากินแล้วนะ
ดวงไฟดวงมันทางทั้งนั้นได้หน่วยเนาะ
แม่น
ทุกปัจจุบัน
ผมโมสี่หมากไปเลย
อืมนี่ก็เออคนงามเรือ
น้ำเดือกิน
<laughs>
เด้อเด้อน่ากินเท่าน่ะข้างในขาดกาตักเด้อ
แม่น
ห้องเองดอก
เอาตาข้าตั้งกล้องเลยตา
บ่ตาจะกินอยู่เทิงบ่
แม่
เพิ่นสิกินอยู่เทิง
อืม ไม่ใช่ยังกินตัวกี่ไหล
สาวอินกินนั่นปิดหลังใส่ผู้บ่าวสิอิ่มอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อ่า
อะไรเดี๋ยวกินเท่านี้โอ้ยมันตา
ฮะ โอ้แนมหาอยู่
เรื่อง
ลูกชายไปทางใดมื้อนี้น่ะ
ได้บอกให้เจ้า
ใช่ก็ดินมาช่องเหรอ
อืม
เขาติดปากไว้
<laughs>
เรา
เรียกว่าลาดสดสดเอาสดเอา
อ้าวสดรสสดรส เอาแปดโล
อืม
โอ้บ่เด้
ทำสุดจุด
แต่พอแปด
เตะแท่งสองโลเลย
ปลาแปดโล
แม่นซื้อปลาแปดโลไปเลย อายัน
พ่อบ่ไม่เหลือบ่โอ้ยมันก็พอเลยว่ะ
บ่ได้หนีไป
นะคะ
อืม
มาเยอะ
กินเลยได้ไหม
ไปโลละ
อย่าง
พระเจ้าที่น้ำเพิ่นก็ว่าต้องใจเพิ่นเกรงใจจังหน่อยอยู่พากันยาไว้
อ่า
แบ่งให้ผัวไปเลย
บ่ได้ยาได้ผู้ขาเขาบ่อิ่ม
แม่นโอ้ยกินจนอิ่มพอได้
อืมเอาว่าแน่นอนนะ
กินอิ่มจังยา
ไม่อิ่มได้
บ่อิ่มบ่ได้ยา
ของกินยังหลายอยู่
กินกิน ผู้อ้วนกินมันได้
มาคือมาจะบวม
เอ้าทั้งนี้ผัดหัวอยู่ทั้งนี้ กินข้าวให้อิ่มเด้อ
อ้าว
<laughs> สามสองคนพนังหัวใส่กันบัดนี้
เอาล่ะ
ยังบ่เบิดกันตามกิน
เนาะกินก็ได้ค่ะตำสองสิบลวก
อันหน่วยจะตั้มหุงเลยพี่น้อง
อะไรจะกินมาเบิด
อันนั้นกระพุ้นนะ
อืมจำมึงเลยแพ้
ตั้มแบบขักเลย
มาถึงก็มาเล่นไหน
นะเตอะ
เอาเกี่ยวอยู่แล้ว
อืมนั่นแหละให้แฟนคอจัง
เอ็นบอกก็จะตำบักเลนมาหุงกับไปนั่นหรอวะ
ว่าไงบ่
<laughs>
ว่าแนว
เจ้าเจ้าตำบักทบบักเลนมาให้ชื่อๆได้ไหม
ไปเลยกินน่ะโป้ง
มา
บ่เอาก็ได้
เลย
อันนี้นะ
ก็แนวมาปรุงเลย
ยับ ขอยังสิลาบแล้วขอยังสิบ่เอา
อืม
ตาตาเดียวลกกับบ่เบิดก็แพง
คือหยาบ
เปลี่ยนแต่แนวเขา
คือคนคือหนังมัน ได้มาจะเลยจะหยาบเอาไปนะจะเอาไปก่อน
เอามาแต่น้ำมัน
อ๋อ ก็ดีแต่ว่า
ขอป้งแล้ว
เอามาแต่น้ำมันจริง
อื้อหือน้ำ
นี่ค่ะ
อารมณ์นะปะเลยน้ำหวาน
ลงบ่บน
เออ
เบิ่งได้อทางน่ะจะว่าเบิดแล้วบ่จ๊ะ
ฮะ
ทางนั้นน่ะ
ไอ้รถนะบัวไป
ลาบ
บัวเอาบัวไป
ไปเบิ่งอีกก่อนปะลุง
ผากแล้วบัว
เอาอินผมเมื่อไรบ่อิน
ไปเบิ่งก่อนนะซะ
เอิ้นเอาบัวไปเทิน
ห้องเอาเด้อขมด
หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ขึ้นมากินข้าวปะเลยกินข้าวพัก
ลงมาในตลาดเด้
เกรงใจเด้อ
ผ่อนแล้วก็สิลง หาเกี่ยวข้าวอีกปะลุง
เกรงใจเด้อ เขาเจ้าขึ้นเวลา อิ่มแล้ว
ข่อยอ้วนแล้วข่อย
เซาอินคือบ่มานั่งใกล้ผู้บ่าวพี่เซาอิน <laughs>
ขอทั้งหลุมจะมีอยู่
ผู้บ่าวผู้อื่นก็สินางใกล้ดอกเจ้าอินกับ
เอามาเด้อ
ผู้บ่าว
บ่สอน
ตักเอาเด้อเด้อ
ผู้บ่าวยังผู้บ่าวผู้บ่าวเฮิม
ผู้บ่าวเฮิมมา
ทุกอันติ
<laughs>
ใกล้เหิมเหิมใกล้เหิม
ไปเปรียบเทียบจะม่วงครับต้นเหลืองนะ
ใกล้เฮิม
ก็เหลืออีกเลย
อืมก็ดู
<laughs>
แม่นบ่ แล้วชุกแล้วแซ่บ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 
บ่เหลียว
เฮ้
พอดีกินแซ่บเนาะ
กำลังก่อย
อืม
<laughs> บ่ได้กินแซ่บ
กำลังก่อยแล้วจากนี้เขาก่อยคือกันเหรอเนี่ย
<laughs>
กำลังก่อย เขาก่อยก็จนหมกเกี่ยว
เขาไม่ได้เปรียบเทียบอย่างนั้นน่ะเปรียบเทียบจากม่วงพูน
คุณลังคนก็
ก็เรียกว่าเปลี่ยนเที่ยวที่บักข่าวแหงเขาก็แหงมัน
พวกเขาก่อยบ่
ก็
ไปไป
วะซะ
ไม่แม่บวงอ่ะ
พวกเขาก่อยไปไป
มาพี่เดี๋ยวป้าบอกลูก
ไปคุยแล้วไปพ่อ
เอ้า แม่ตานี่ กินหลายบ่อนแท้แม่ตานี่
บ่
ใหญ่วงนั้นใหญ่วงนี้
นี่ให้มันนั่งกินที่เช้าอินยันเช้าอินอย่าไว้
นั่นนั่นบ่
ขนาดโมโม่ก็ยังโมเหิมไม่กินนี่
<laughs>
ดวงอันนี้นอนไม่เหลืองเบากับเบาเฮิมไม่เต้
นั่นได้ยังว่าโม่เท่าได้หน่วย ผู้บ่าวเหิมเลย
ก่อยแล้วก่อยแล้ว ถ้าซื้อหมาก็ไม่จะหมากแดงๆเหรอ หมดนะ
ประเภทเอาหมกม่วงใส่ตาที่ม่วงดิบกับม่วงเหิมใส่กันเขาจะเหลือเท่าไหร่
มองดิบแล้ว
จ้า
จังนั้นสิขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงไปเลยแซะให้กินแหน่อยู่เทิง
ส้มกับตา
สมๆแซ่บ
ทางนี้ให้แม่ตาคุ้มป้าลุงเอ้ย
แล้วกาแฟ
แม่ตาคุ้มไปสองผ้าเลยป้าลุงเอ้ย
ป้า
แม่
มาหมักเรื่องๆนั่นน่ะ
เด้อป้าลุงเด้อกินนำกัน
เรื่องๆนั่นน่ะ
มีแต่ผู้เต้นมันมันเละเบิดอ่ะ
ลาบปลาแซ่บๆตำบักหุ่ง
โอ้ยอยู่เพิ่มที่
เนี่ยจะรู้
เฮ้ย
หึ
มาทั่วเด้อจ้ะ
บ่ฮู้ละมักถั่ว
ลืมเลย
เด็ดนี่แม่ลาบปลาละสิเบิด
ไปเอามาไปเอามาทั่วนะ มากินกับลาบนี่
เอา เอาไปเบิ่งมักถั่วก่อนซะ
เดี๋ยวก็
ขึ้นมาทางเทิงไปเลยโอ้ ทางบ่าวตาเพิ่นกินอยู่เทิงไปเลย
ป้าลุง
กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
บ่าวตากับบ่าวลุงคือบ่ไปนั่งกินไก่ผู้สาวพุ่นนะ
มาดิ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกกำลังสินอน
<laughs> บ่าวตาว่า แสดงบ่ได้บ่าวตาว่ามื้อมื้อนี้แสดงบ่ได้เพิ่นว่า
กำลังสลัมเอ้านอนบาดนะ
อ้าวน้องพระโชคสินอนแล้วโอ้ ป้าสวัสดีพ่อแม่ด้วยลูกล่ะก่อนนอน
แล้วแล้วเนาะ
เฮ้ย พระโชคน้อย อือหือแซ่บๆไปลงไว้ กินข้าวเบิ่งหนังไปนำบ่ตาตัดตัดข้าวมื้อนี้เป็นจังได
เมื่อย
เมื่อย ครั้งแรกเลยไปลุงเอ้ย
ครั้งแรกที่ตัดเขา
แม่นแต่ละปีเฮาก็เกี่ยวเอาบัดนี้เฮาตัดเอาบัดนี้
จักสิแล้วหรือบ่นะ
จักสิได้หรือบ่ว่าซั่น บ่ตาซาจ้อยคือบ่มาเกี่ยวซอยคือบ่หาซาจ้อยมาเกี่ยวซอย
จักจะจอดไปใส่
จักซาจ้อยไปไสว่าซั่นไปลงเอ้ย มาเฮานี่น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปไปแล้วปะลุง คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรด้วยเด้อป้าลุง
ช่องบาต้าเลยเด้อป้าลุงฝากกดติดตามและรับชมนำเด้อ
แม่น
ลองบ่ลงน้ำได้เลย
ช่องบ่าลุงปะลุงเอ้ย